ก็เดี๋ยวเราไปทดสอบหมวก ID Hybrid ใบนี้กันนะครับ เป็นหมวกยกคางครับเนี่ย นี่ครับ ไปครับผม หลังจากที่ผมได้ สวมใส่นะครับนี่เจ้าหมวก ID Hybrid นะครับก็ ผมขอมาบอกความรู้สึกนะครับที่ผมได้ใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเป็นเรื่องๆไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะพูดในเรื่องของจุดเด่นนะครับของหมวก ID Hybrid นะครับที่เป็นหมวกยกคางใบนี้ก่อนนะครับก็คือหมวกใบนี้นะครับเหมาะสำหรับการใช้ในเมืองแล้วก็สายทัวริงนะครับ ก็คือเขาจะเน้นความสะดวกสบายนะครับขี่ชิวๆนะครับก็คือถ้าอากาศร้อนเนี่ยตอนติดไฟแดงนะครับเราก็สามารถยกคางเปิดรับลมนะครับได้เลยหรือเวลาเราเข้าปั๊มนะครับหรือจะจอดแวะกินน้ำก็ยกคางดื่มน้ำได้ทันทีนะครับ แล้วก็สำหรับสายที่เน้นการถ่ายรูปถ่ายคลิปเนี่ยก็จอดนะครับแล้วเราก็เพียงแค่ยกคางนะครับยกคางขึ้นมาแล้วเราก็ถ่ายรูปได้เลยนะครับไม่ต้องมาถอดหมวกนะครับให้เสียเวลานะครับอันนี้ก็คือ ข้อเด่นนะของหมวกรุ่นนี้นะครับ ต่อไปนะครับเวลาขี่เนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องของตัวมุมมองนะครับ ต้องบอกว่าหมวกใบนี้ครับมุมมองเนี่ยกว้างนะครับ เหมาะสำหรับสายทัวริงเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็คนที่ชื่นชอบในการเดินทางเนี่ยเพราะว่าเราจะมองแล้วสบายตานะครับชิวหน้าเนี่ยนะครับบางคนสงสัยว่าเป็นชิวประหลอดเนี่ยเครื่องประหลอดมันจะมองเห็นดีไหมก็เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าถ้าในเวลากลางวันเนี่ยไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับมองเห็นได้อย่างชัดเจนไม่หลอกตาใดๆเลยนะครับ แล้วก็ ในการสวมใส่เวลากลางคืนนะครับก็ต้องบอกว่า ถ้าเป็นแสงบนถนนทางหลักที่มีไฟตลอดทางเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด นะครับหรือ ถ้าเรามาขับขี่ในซอยหรือในทางมืดๆนะครับที่มีปริมาณจำนวนไฟทางเนี่ยน้อยลงนะครับก็ยังมองเห็นนะครับเพียงแต่ว่าก็จะน้อยกว่าบนทางหลักนะครับแต่ว่าใช้งานได้แน่นอนครับ มาดูเรื่องของแว่นภายในนะครับแว่นภายในเนี่ยก็คุณประโยชน์ก็คือเวลาที่มีเราขับขี่ในเวลากลางวันเนี่ยที่เจอแสงแดดจ้าๆนะครับเราก็จะมีหมวกรุ่นนี้เขาจะมีแว่นภายในเราสามารถที่จะเปิดแล้วก็ลดแว่นลงมาครับให้มันปิดภายในนะครับเขาจะช่วยลดแสงจ้านะครับทำให้เวลาเราใช้สายตาเนี่ยเราจะได้ไม่เมื่อยล้านะครับแล้วก็มองได้สบายตานะครับแล้วก็แว่นสายตาตัวนี้มันเคลือบประหลอดภายในนะครับถ้าถามว่ามองเห็นนะครับในเวลากลางวันเนี่ยใช้งานได้ดีนะครับ สำหรับท่านที่ใส่แว่นสายตานะครับแล้วจำเป็นต้องขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยหมวกรุ่นนี้นะครับเขาก็มีช่องนะครับสำหรับเสียบนะครับแว่น นะครับเสียบขาแว่นได้นะครับแล้วก็ยังปิด นะครับแว่นกันแดดภายในได้อีกด้วยนะครับก็ไม่ติดแต่อย่างใดนะครับก็พูดง่ายรองรับนะครับสำหรับคนที่ใส่แว่นสายตานะครับสำหรับหมวกรุ่นนี้นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการสื่อสารนะครับบอกว่าหมวกรุ่นนี้นะครับก็จะทำให้ทุกท่านนะครับไม่พลาดในการสื่อสารนะครับเพราะว่าหมวกรุ่นนี้เขาจะมี ช่องเว้านะครับเพื่อใส่ลำโพงบลูทูธไว้ด้านในนะครับแล้วก็ตรงกับหูทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวา นะครับก็สามารถฟังเพลงแล้วก็ใช้โทรเข้าโทรออกเนี่ยต้องบอกว่า สบายนะครับผม และสำหรับเจ้าชิวหน้านะครับต้องบอกว่าทางแบรนด์ ID เนี่ยเขาออกแบบมานะครับได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อรองรับนะครับทั้งคนที่ถนัดมือซ้ายและมือขวานะครับที่จะเปิดหมวกเพราะเขาจะมีแง่งด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยนะครับเพื่อ เสริมนะครับใครที่ถนัดมือซ้ายก็สามารถยกชิวหน้าได้ถนัดมือขวาก็ยกได้ทั้งซ้ายและขวานะครับต้องบอกว่าเขาคิดมาเพื่อผู้ใช้โดยเฉพาะนะครับและเจ้าชิวหน้านะครับเขายังมีระบบล็อก2ชั้นนะครับ ก็ชั้นแรกก็คือเวลาเรากดหมวกลงมาเนี่ยมันก็จะปิดแล้ว แต่ถ้าเราต้องการความแนบสนิทนะครับเราก็สามารถกดได้อีกหนึ่งแกรกนะครับเนี่ย เขาก็จะล็อกได้แน่นมากยิ่งขึ้นนะครับก็เวลาเราขี่ในย่านความเร็วเนี่ย ชิวหน้ามันจะได้ไม่เปิดนะครับสำหรับเจ้าชิวหน้านะครับอีกหนึ่งจุดเด่นก็คือว่าบริเวณชิวด้านบนนะครับ เขาจะออกแบบนะครับให้มันเว้านะครับแล้วก็เรียบไปกับโครงหมวกนะครับก็เพื่อนะครับลดเสียงรบกวนนะครับที่จะเข้าไปภายในนะครับได้เป็นอย่างดี นะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงลมเสียงรถเสียงท่ออะไรพวกนี้นะครับก็จะทำให้ภายในหมวกเนี่ยเราเงียบมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับเรื่องของนวมภายในนะครับก็ต้องบอกว่า ชุดฟองน้ำของเขาเนี่ยเป็นออกแบบนะครับมาเป็นแบบ 3D นะครับก็คือถ้าเราใส่ไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้เจ้าตัว 3D เนี่ยนะครับ เราจะพูดง่ายเขาก็จะกระชับกับโครงรูปหน้าของแต่ละบุคคลได้เป็นอย่างดีแล้วก็สำหรับนวมนะครับสำหรับผ้าเนี่ยเขาเป็นผ้าไดเทคนะครับก็พูดง่ายมันจะช่วยซับเหงื่อแล้วก็แห้งไวนะครับก็จะลดพวกเชื้อโรคหรือแบคทีเรียอะไรพวกนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ สำหรับสายรัดคางนะครับเขาก็เป็นระบบกิฟล็อกนะครับก็เหมาะแก่การใช้งานนะครับแบบสะดวกสบายนะครับใช้งานง่ายก็คือเราถ้าเราล็อกนะครับก็คือเสียบสไลด์เข้านะครับถ้าเรา แกะออกก็คือดึงสายแล้วก็ดึงสายล็อกออกนะครับก็คือใช้งานได้แบบสะดวกสบายนะครับ มาพูดถึงเรื่องของน้ำหนักหมวก ID Hybrid รุ่นนี้นะครับน้ำหนักเขาจะอยู่ที่ 1,750 กรัมบวกลบ50 กรัมนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับหมวกยกคางแล้วก็เขามีแว่นภายในด้วยนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็คือเป็นหมวกทัวริงเนี่ยน้ำหนักเขาก็จะประมาณนี้ครับ และในวันนี้นะครับผมก็ ขับขี่นะครับโดยใช้ระยะทางเนี่ยประมาณ100กิโลเมตรนะครับทั้งไปและกลับก็ต้องบอกว่าไม่รู้สึกนะว่าหมวกใบนี้จะมีน้ำหนัก อะไรมากมายนะครับก็ต้องบอกว่าสามารถรับได้นะครับ มาดูถึงเรื่องหมวกใบนี้นะครับ สำหรับที่เรื่องของการขี่นะครับแล้วก็รองรับความเร็วได้ขนาดไหน นะครับก็สำหรับ ผู้ขับขี่นะครับที่ขี่อยู่ในช่วงความเร็ว 80 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยต้องบอกว่าหมวก ID Hybrid นะครับใบนี้นะครับต้องบอกว่านิ่ง นะครับนิ่งแบบปกติเลยนะครับ ก็ยกเว้นนะครับถ้าเจอลมหรือมีพายุอันนั้นก็มีอาการบ้างแต่ถ้าในสภาพอากาศปกติต้องบอกว่านิ่งมากๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้า ในย่านความเร็วตั้งแต่130กิโลเมตรเป็นต้นไปเนี่ยผมขี่อยู่ในช่วงของ130ถึง140กิโลเมตรนะครับต้องบอกว่าก็ยังนิ่งอยู่นะครับ และที่สำคัญนะครับ เมื่อขี่ในช่วง130ถึง140เนี่ยเป็นที่น่าแปลกนะครับว่าหมวกใบนี้สามารถนะครับลดเสียงนะครับก็คือการเสียงรบกวนจากภายนอกเข้ามาสู่ภายในเนี่ยได้ดีอย่างมากๆนะครับเหมาะนะครับต้องบอกว่าหมวกใบนี้เหมาะมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงนะครับแล้วก็สายเดินทางนะครับโดยเฉพาะ ยูทูบเบอร์นะครับที่ต้องพูดผ่านไมค์ในหมวกเนี่ยต้องบอกว่ามันทำได้ดีมากๆนะครับพูดได้เสียงผู้เราได้เนี่ยก็คือจะชัดเจนเป็นอย่างดีนะครับ สรุปสุดท้ายนะครับต้องบอกว่าเนี่ยถ้าให้คะแนนนะครับหมวกรุ่นนี้นะครับ ถ้าคะแนนเต็ม10เนี่ยผมให้ไป 9.5 ไปเลย นะครับต้องบอกว่า 9.5 เนี่ยกับในราคานี้นะครับคือในราคาที่ 2,490 บาทนะครับสำหรับทุกสีทุกลาย ก็เขามีทั้งหมด6สีนะครับ ใครชอบสีไหนก็ไปเลือกสีนั้นนะครับ แต่สำหรับผมต้องบอกว่าที่ผมให้ขนาดนี้ในราคานี้ต้องบอกว่ามันดีมากๆนะครับ ก็ผมให้ผ่านนะครับ และใครนะครับที่สนใจหมวกรุ่นนี้ใบนี้นะครับ ก็ สามารถนะครับ เข้าไปที่ ด้านล่างนะครับของคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมีทิ้งลิงก์นะครับ เอาไว้นะครับ ก็คือของเพจนะครับ Random Helmet ID พวกนี้ก็เป็นเจ้าของแบรนด์นะครับ ใครต้องการสอบถามหรือ สนใจที่จะต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถถามทางเพจเขาได้โดยตรงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่สนใจ หมวก ID Hybrid รุ่นนี้ครับ ที่ดูกันมาจนจบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใหม่ๆนะครับ ที่เพิ่งเข้ามารับชม ก็ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม